ตอนนี้นะครับ YouTube ก็มีฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะครับ ท่านใดที่รู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนนะครับ ดูคลิปผมและชื่นชอบนะครับ สามารถกดฟีเจอร์ Super Thanks นั้นได้นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปที่ จะบอกว่าดีก็ไม่กล้าบอกซะเต็มปากเต็มคำนะครับ แต่ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะนำรองเท้าที่ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้มาเล่าให้ฟังนะ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ ผมไม่ได้คาดหวังมันมากเนาะ แต่ว่ามันเป็นกระแสก็ต้องรีบเอามาจัดอะนะตอนนั้น Nike Vaporfly Next%3 นั่นเองครับ ไปชมกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะนำรองเท้า Nike Vaporfly Next%3 นะครับมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ว่าความรู้สึกหลังจากการใช้งานเนี่ย ประมาณ 50 กิโลได้เนาะรู้สึกอย่างไรบ้าง บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าเกินคาดงง ชอบเฉยนะ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง โอเค จะตัดทำไมบ่อยๆ เล่าเลยสิ โอเคครับ ก็บอกกันเลยว่าที่ผมบอกว่ามันเกินคาดเนี่ยเนื่องจากว่าที่ผ่านมานะครับ ส่วนตัวสำหรับผมเนี่ย ไม่ค่อยถูกจริตกับรองเท้า Nike ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนะ ใส่มาตั้งแต่ตอนนู้นนะ Flyknit Racer อะไรก็ตามเนี่ย ก็รู้สึกว่าอันดับแรกเลยที่บอกว่าไม่ถูกจริตอะเนื่องจากว่าพวกหน้าเท้า ตัว forefoot ช่วง toe box เนี่ยมันค่อนข้างแคบแล้วผมเป็นคนเท้ากว้างนะครับ ก็เลยไม่ค่อยประทับใจมากนัก แล้วที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความมั่นคงนะครับ โดยเฉพาะที่ผมได้ทดลอง Vaporfly Next% 1 Next% 2 เนี่ยรู้สึกว่าแบบ มัน เดินก็โยกเยกอะเดินเหมือนจะล้มอะหรือวิ่งช้าๆผมเป็นคนวิ่งช้าไงก็รู้สึกว่ามันเหมือนจะล้ม เพราะฉะนั้น ก็เลยไม่ได้คาดหวังกับมันมากนะครับ ไม่ได้คาดหวังเลยแล้วค่อนข้าง คิดไว้ในหัวเหมือนสะกดจิตตัวเองครับว่า มันก็น่าจะเหมือนกับ Next% 2 นั่นเองเหมือน Nike คู่อื่นนั่นเอง แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ เนื่องจากอะไรนะครับ ข้อแรกเลย ที่ผมมองว่ามันพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องความมั่นคง อันนี้แปลกใจนะครับ เพราะว่า ถ้ามองเผินๆเนาะตรงช่วงกลางเท้าเนี่ยที่มันมีปัญหาเนี่ยเวลายืนหรือว่าเดินช้าๆวิ่งช้าๆแล้วมัน โคลงเคลงเนี่ย ตรงนี้มันก็ยังแคบอยู่นะ ผมว่า กลางเท้าอ่ะแต่แปลกเวลาเดินเวลาวิ่งช้านะครับ ใน Next% 3 คู่เนี่ยให้ความมั่นคงที่ ดีขึ้นเยอะ มั่นคงมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนนะ เราไม่ไปเทียบกับยี่ห้ออื่นที่มันมั่นคงนะ เราเทียบกับ Nike ด้วยกันเองเนี่ยแหละ โดยเฉพาะ Next% เหมือนกันเนาะ Vaporfly Next% เหมือนกันเนี่ย เทียบกับรุ่น 2 เนี่ย อันนี้มั่นคงแบบมั่นคงขึ้นอย่างชัดเจนเลยสำหรับผมนะ มีความรู้สึกว่าทุกย่างก้าวที่เดินหรือว่าวิ่งช้าเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินการวิ่งช้าชิลมากมั่นคงมากนั่นเองนะครับ มาทดลองที่ความเร็ว tempo นะครับ tempo วิ่งประมาณ pace 5ครึ่ง6 6ครึ่งอะไรเงี้ยครับต่อเนื่องอ่ะ อันนี้ก็ยิ่งชอบ ชอบเพราะว่าอะไรนะครับ feeling โฟมมันดีขึ้น ผมมีความรู้สึกว่าส่วนตัวผมนะ ผมให้โฟม zoom X เนี่ย เป็นโฟมในใจอันดับหนึ่งของผมเลยนะ คือสูสีแหละ zoom X กับ Lightstrike Pro ใน Adidas สูสีนะ แต่เนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ชอบติดนุ่มมากกว่า นุ่มนุ่มมากกว่าเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าโฟม zoom X ของ Nike เนี่ยนุ่มกว่า เพราะฉะนั้นการวิ่ง tempo เนี่ยชิลเลย วิ่งชิลเลยเนื่องจากโฟมมันนุ่มนุ่มแล้วก็เด้งด้วยนะ ใครที่เคยใช้อยู่หรือว่าใช้ zoom X อยู่จะรู้เลยอ่ะมันนุ่มแล้วก็เด้ง ที่สำคัญคือเรื่องน้ำหนักนะครับ น้ำหนักรองเท้ามันไม่ถึง 200 กรัมอ่ะ น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่วะ184 ประมาณเนี้ย180 ไม่ถึง 190 ด้วยอ่ะ พูดง่ายๆว่าไม่ถึง 2 ขีดอ่ะ เพราะงั้นมันเบามากเลยอ่ะ เออ เบาจริง แล้วจะโยนเล่นทำไมวะ เสียเวลาเบามาก เพราะฉะนั้นเวลาวิ่ง tempo นะครับ มันจะช่วยให้ เพิ่ม cadence ของเราด้วยครับ ก็คือรอบขาเราจะดีขึ้นยกเท้าง่ายขึ้นนะครับ รู้สึกว่า มันไม่ต้องแช่เท้าอ่ะ ถึงเราจะเป็นคนแช่เท้าแต่มันก็ยังยกง่ายนะครับ เนื่องจากว่ามีแผ่นคาร์บอนด้วยนะครับ โฟมนุ่มดีดเด้งด้วยนะครับ อีกทั้งเรื่องน้ำหนักเนี่ย เพราะฉะนั้นการวิ่ง tempo เนี่ยวิ่งสนุก มันมากจริง วิ่งสบายเลยนะครับ มาถึงที่ความเร็วแบบเร็วเกินกำลังของตัวเองหรือว่าวิ่ง interval ก็ได้นะครับ คู่นี้ก็ดีอีกอะด้วยความที่มันเบาไง มันเบาแล้วมันก็เด้งนะ เด้งด้วยตัวแผ่น fly plate เนี่ย แผ่น fly plate ก็คือเป็นแผ่นคาร์บอนที่แทรกอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็เป็นโฟม zoom X ด้วยเนี่ย การวางแผ่นอีกครับ การวางแผ่นก็มีผลนะผมว่า การวางแผ่นมันวางตรงนี้แทรกตรงกลางแล้วก็ หักลงไปตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในการตบเท้าและดีดเท้าเนี่ยมันช่วยเสริมความเด้งความพุ่ง ความดีด เด้งการยกเท้าได้มากยิ่งขึ้น การวิ่ง interval ก็สนุกเนาะผมลองวิ่งสั้นๆ ก็อยู่ที่ประมาณสัก pace 4 4ครึ่งอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มันนะมันแต่ว่า ด้วยความที่วิ่งไม่เก่งวิ่งไม่เร็วใช่ไหมพอวิ่งเร็วขนาดนั้นปุ๊บแล้วเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือขาเริ่มปัดเริ่มไม่มั่นคงเนาะเมื่อไปเทียบกับอะไรเดียเทียบกับ Adios Pro 3 หรือว่าล่าสุดเนี่ยที่ผมได้มาก็คือ Xtep 160X 3.0 Pro เนี่ยสองรุ่นนั้นมันมั่นคงกว่าไง เออเดี๋ยวค่อยไปเปรียบเทียบเลยดีกว่าเออเดี๋ยวทำคลิปเปรียบเทียบ 2 รุ่นนั้นให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ interval ดีนะยิ่งถ้าพี่ๆเพื่อนๆที่นักวิ่งขาซิ่งแรงๆนะผมว่ามัน แต่ถ้ามือใหม่วิ่งไม่เร็ว วิ่งเกินกำลังเนี่ยผมว่าก็ตั้งข้อสงสัยเรื่องความมั่นคงให้เขานิดหนึ่งแล้วกันนะครับ มาถึงข้อที่ชอบและไม่ชอบเกี่ยวกับเจ้าตัว Vaporfly Next%3 นะครับ เริ่มจากข้อชอบก่อนเลย ข้อที่ชอบเรื่องดีไซน์ ดีไซน์ผมว่า เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ ดีไซน์ผมว่ามันทำได้โอเคอะถึงมันจะแปลกๆบ้างไอ้ตรงเนี้ยที่มันจะตัดไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะ งงเหมือนกัน แต่ดีไซน์ผมว่ามันออกได้แบบ racing โฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็มีdetail ในการออกแบบที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ Nike Swoosh ต่างๆเนี่ยดูดีนะครับ เส้นสายบริเวณ midsole เนี่ยก็ดูสวยงามนะครับ แต่ถามว่า สวยที่สุดไหมก็ยังไม่ขนาดนั้น สมมุติว่าเต็ม 10เนี่ยผมอาจจะให้สัก 8.5 หรือ 9 คะแนนกับการดีไซน์นะ แต่สำหรับผมผมคิดว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับ นั่นก็คือเรื่อง upper นะครับ upper เนี่ยคือเป็นแบบ Flyknit รุ่นใหม่นะครับ เนี่ยสังเกตว่าชอบตรงที่มัน ผมส่วนตัวเป็นคนที่เท้าค่อนข้างร้อนนะครับ เวลาวิ่งนานๆจะเกิดการสะสมการร้อนในเท้า เพราะฉะนั้นจะชอบรองเท้าที่โปร่งๆ และไอ้เจ้าตัว Next %3 เนี่ยโปร่งสะใจนะครับเนี่ยดูรู โอ้โห รูกว้างรูเยอะ ชนิดที่ว่าใครเป็นโรคกลัวรูนี่ โอ้โหอาจจะไม่ชอบเลยก็ได้ ทิ้งตัวแรงไปหน่อยนะ เพราะฉะนั้น upper เนี่ยเป็น upper ที่ สบายใส่สบายเบาวิ่งแล้วลมผ่านเท้าเนี่ยหมุนเวียนได้ดีมากเลยนะครับ อันนี้ผมชอบจริงๆ เน้นย้ำเลยผมแทบทุกรุ่นที่ลองรองเท้าวิ่งนะ ถ้ารองเท้าวิ่งรุ่นไหนที่โปร่งๆนี้นะ เอาใจผมไปเลยเนาะแล้วก็วัสดุจับเนี่ยมันเหมือนจะสักๆนะยิ่งข้างในอ่ะ พอเราสัมผัสไปอ่ะมันเหมือนจะแข็งๆแต่ใส่เข้าไปแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาระคายเคืองอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น upper ดีระบายอากาศสุดยอดไปเลยนะครับ ข้อต่อไปนะครับที่ผมชอบสำหรับรองเท้า Next% 3 นะครับก็คือ ความนุ่มของ Zoom X อันเนี้ยถ้าใครที่ติดตามผมมานาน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 ตั้งแต่แบบ 4-5 ปีที่แล้วนะ รองเท้าวิ่งที่ผมชอบที่สุดอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือ Nike Pegasus 35 Turbo นะ โดยเฉพาะรุ่นแรกนะ รุ่นแรกนี่แบบโหสุดอะ นุ่มเด้งคือกลายเป็นว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าประทับใจโฟม Zoom X ของ Nike มากๆเลยก็จากรุ่นนั้นแหละนะ หลังจากนั้นก็มันก็มีพัฒนามีแผ่นคาร์บอนมาไงใช้มาเป็นแบบพวกอะไรอะ Zoom Fly เหรอ Zoom Fly 3 Flyknit Zoom Fly Flyknit อะไรพวกเนี้ย มันเป็น Zoom X ก็จริงแต่มีแผ่นคาร์บอนมันก็จะรู้สึกกระด้างแข็งขึ้นนะครับ แต่พอมาเป็น Next% 3 มันกลับนุ่มเลยอ่ะ เออ นุ่มนุ่มแบบสัมผัสได้นะ เทียบกับ Next 2อ่ะผมว่านุ่มขึ้นแบบชัดเจนเลยนะครับ แล้วไม่ได้ยวบ คือมันเหมือนจะหยุมนิดนึงแหละ Next Zoom X อ่ะถ้าใครใช้ก็จะรู้แหละครับ มันนุ่มแล้วก็มันก็จะเหมือนจะยวบแล้วแต่ไม่ยวบไง เอ้ย จะไอ้ไม่ยวบอ่ะมันก็เด้งของมันต่ออ่ะเออเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นข้อที่ผมชอบมากๆ และที่สำคัญเลยมันนุ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ Next% 2 ด้วย เพราะฉะนั้น วิ่งสบายมากๆนะ ชอบจริงๆ โฟม Zoom X เอาไปเลยเบอร์หนึ่ง ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็สัมพันธ์กันกับเรื่องโฟมนุ่มด้วยนะก็คือเรื่องน้ำหนักของรุ่นเนี่ยชั่งแล้วก็ประมาณ200กรัมไม่ถึง180กว่ากรัมเองเบามากนะครับอย่างที่ผมลองโยนไปบ่อยๆเมื่อสักครู่เนี่ยนะจะไม่โยนแล้ว ก็เบาพอเบาแล้วมันดียังไงดีตรงที่ วิ่งแล้วมันสบายตรงที่มันยกเท้าง่ายอะครับยิ่งถ้าสมมติวิ่งนานๆเนี่ยผมก็จะเริ่มหมดแรงนะครับพอเริ่มหมดแรงเนี่ยถ้ารองเท้าที่มีน้ำหนักเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าเริ่มยกขายากหรืออะไรก็ตามนะแต่สำหรับ Next %3 เนี่ยพอหมดแรงแล้วเราต้องการวิ่งเนี่ยมันก็ยังยกเท้าง่ายๆสบายๆหรือเดินบ้างเวลาเหนื่อยๆนะวิ่งไกลๆเดินก็ยังเดินแล้วยกเท้าสบายไม่เป็นภาระเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยนะครับของ Next %3 นั่นก็คือเรื่องน้ำหนักนั่นเองพอผสมกับโฟมที่มันนุ่มแล้วก็เด้งนะโอ้โห ตะเลิดไปกันใหญ่เลย ชอบเลยนะสำหรับคู่นี้ มาถึงเรื่องที่ไม่ชอบแล้วก็ควรตั้งข้อสังเกตนะครับอันนี้เน้นย้ำว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับก็ข้อแรกเลยก็คือเรื่อง ความมั่นคงอ้าวงงสิงงสิ ก็คือที่ผมบอกไว้ต้นคลิปว่ามันมั่นคงขึ้นมั่นคงขึ้นจนคิดว่าแปลกใจเลยนะ แต่สำหรับผมที่มีอาการเท้าล้มนิดๆเนี่ยมันก็ยังรู้สึกว่า มีอาการโคลงเคลงอยู่ดีนะครับเนื่องจากว่าถ้าดูการดีไซน์ เนาะมันเป็นรองเท้าเรซซิ่งอ่ะแล้วก็บริเวณกลางเท้าก็จะค่อนข้างแคบ แคบเลยล่ะทำให้ถ้าวิ่งปกติช่วงมีแรงไม่เป็นไรเลยแต่ถ้าวิ่งเร็วๆสำหรับผมนะส่วนตัวสำหรับผมเวลาวิ่งเร็วๆเนี่ยจะเริ่มรู้สึกได้ถึงการวางเท้าที่ แต่ละก้าวที่ปักลงไปนะครับที่ตบลงไปเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงแล้วเมื่อเราอ่อนแรงขาเริ่มไม่มีเรี่ยวแรงเนี่ยครับความมั่นคงก็ยังน้อยนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นพูดง่ายๆเลยเทียบกับ Adios Pro 3 ก็ได้นะครับเพราะว่าชนกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตั้งข้อสังเกตเรื่องความมั่นคงเรื่องหนึ่งแล้วกันแต่ดีขึ้นกว่ารุ่น2เยอะ เน้นไงเพราะมันดีขึ้นจริง ข้อต่อไปที่ไม่ชอบนะครับก็เป็นเรื่อง เชือกนิดนึงแล้วกันผมมองว่าการดีไซน์อ่ะแต่ว่าไม่ได้ว่าไม่ชอบหรอกเรียกว่าตั้งข้อสังเกตแล้วกันการดีไซน์อะไรล่ะดีไซน์เชือกแบบที่เป็น อยากเนี้ยเขาบอกว่ามันช่วยเสริม ความการมัดอ่ะให้มันขบกันอ่ะให้มันมัดได้แน่นขึ้นแต่ผมมีปัญหาตั้งแต่รุ่น2แล้วนะไอ้เชือกแบบเนี้ย มัดแล้วแบบ ไม่ค่อยแน่นอ่ะพูดง่ายว่าวิ่งและคลายอะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะว่าก็ง่ายๆเลยมัดปุ๊บผูกโบแล้วก็มัดซ้ำอีกรอบจบนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งที่ลืมมัดทบอะครับมันก็หลุด ตั้งข้อสังเกตเฉยๆไม่ใช่ไม่ชอบนะมันไม่ได้ปัญหาใหญ่อะไรนะครับ ข้อต่อไปนะครับที่ควรตั้งข้อสังเกตมากๆเลยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของรองเท้าวิ่งไนกี้ทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับก็คือเรื่อง วัสดุงานประกอบความทนทานนั่นเอง ใช้ไปประมาณ 50 โลก็อาจจะยังบอกไม่ได้นะครับ แต่เท่าที่ผมจับดูอะดูโฟม ดูงานกาวต่างๆเนี่ย ผมว่าดีขึ้นนะ ผมว่าดีขึ้นมากกว่ารุ่น 2 แบบเห็นได้ชัดเหมือนกันนะ ตามขอบตามด้านหน้าตามอะไรเนี่ย รู้สึกว่ากาวดีขึ้น แต่แน่นอนล่ะ ด้านท้ายเนี่ยใต้พื้นรองเท้าเนี่ย ก็ยังดีขึ้นเหมือนเดิม ด้านหน้าที่บอกว่าดีขึ้นก็คือช่วงด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเท้าเนี่ย ตัวยางมันเปลี่ยนลายเนาะลายจะคล้ายๆใน Alpha Fly แล้วก็มีความหนาขึ้น แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าเหนียวขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นด้านบนเนี่ยทนกว่ารุ่นเดิมแน่นอนนะครับ แต่ที่ผมบอกว่าต้องตั้งข้อสังเกตก็คือตั้งแต่ครึ่งเท้าจนถึงส้นเท้าเนี่ย ผมว่ามันเปลือยเลย มันไม่มียางมารองรับเนาะถึงมันจะทำเป็นขั้นๆบล็อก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 อาจจะเป็นดีไซน์เนาะแต่ผมมองว่าเปลือยๆอย่างเงี้ย ถ้าวิ่งบ่อยๆนะตะกุยลากเท้าแบบสไตล์ผมนะ ก็คือ พังพังพัง <laughs> นะไม่รู้จะพูดยังไงเอาเป็นว่าสรุปเรื่องการตั้งข้อสังเกตข้อนี้แล้วกันก็คือเรื่องความทนทานนะครับแต่ดีขึ้นแน่นอนดีขึ้นมากกว่ารุ่น2เพียงแต่ว่าผมว่าก็ยังสู้แบรนด์อื่นไม่ได้เพราะว่า มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะไม่รู้จะพูดยังไง สรุปส่งท้ายคลิปกันนิดนึงนะครับนั่นก็คือ แปลกใจเนาะย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยผมแปลกใจมากเมื่อเทียบกับ Vaporfly Next% 2 เพราะว่า มันพัฒนามากๆเลยนะครับพัฒนามากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง upper ที่ผมมองว่าก็ระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับความมั่นคงที่มีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะความนุ่มที่มากขึ้นกว่าเดิมซึ่งความนุ่มเนี่ยแล้วแต่คนชอบเนาะถ้าท่านใดที่ชอบ firm เด้งๆกว่าก็อาจจะชอบ Next% 2 มากกว่าแต่ท่านใดที่ชอบความนุ่มสบายมากกว่าเนี่ย Next% 3 เนี่ยผมว่ามันนุ่มกว่า รุ่น 2 แบบชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นค่อนข้างแปลกใจกับการปรับปรุงพัฒนาในรุ่นใหม่นี้เลยทีเดียวนะครับ ถามว่ามือใหม่เหมาะไหม ก็เหมาะ ผมว่าวิ่งได้เลยนะครับวิ่งได้เลยหมายความว่ายังไงก็คือ มันให้ความนุ่มวิ่งง่ายนุ่มเบานะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่เพิ่งเริ่มหัดวิ่งวิ่งช้าวิ่งยังไม่แข็งแรงไม่เร็วเนี่ยแล้วงบประมาณถึงเนอะราคา 7,800 แต่ว่าราคาลดอะไรก็ว่ากันไปเนาะผมว่ามันเป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่มือใหม่เท้าปกติเหมาะสมเลยนะครับวิ่งได้วิ่งชิลวิ่งสบายแต่ว่าก็ต้อง ตั้งข้อสังเกตกันนิดนึงแล้วกันนะครับเรื่องความทนทานแต่ยังไงงานประกอบงานกาวก็ดีขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกันแบบผมว่าชัดเจนอะจริงๆนะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาของ Vaporfly Next% 3 เมื่อเทียบกับรุ่น 2 เนี่ยใช้คำว่าประหลาดใจเลยทีเดียวนะครับ โดยรวมแล้วผม ชอบเฉยอะ เนาะ จากที่แบบไม่ค่อยถูกจริตกับ Nike เท่าไหร่นะชอบเลยโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังพิจารณาหรือว่าตัดสินใจแต่ผมเชื่อว่ามันออกมานานอ่ะหลายๆคนน่าจะซื้อมาแล้วมั้งเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆท่านใดมีประสบการณ์การใช้งานหรือความรู้สึกเกี่ยวกับรองเท้า next%3 อย่างไรก็มาแชร์กันได้ครับคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ด้วยแต่ผมอ่านจริงๆแล้วก็ชอบมากเลยเพื่อนๆที่มาพิมพ์ยาวๆแบบใช้100 กิโลแล้วรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหมันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆที่ผ่านมาดูมากๆเลยที่สำคัญมันเป็นประโยชน์กับผมด้วยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จริงๆนะครับเป็นกำลังใจมากๆเลยแล้วก็ถ้าอยากเสริมสร้างกำลังใจขึ้นมากกว่าเดิมกด Super Thanks ให้ผมได้นะครับจะขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้หากถูกใจก็ฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่บางครั้งก็ดีบ้างหรือบางครั้งก็อาจจะไม่ดีจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ